กราบสวัสดีทุกท่านนะครับผมกลับมาสู่กิลวอของเรานะในวันพฤหัสบดีระหว่าง AsOne กับ จี จี กิลเก่าของผมเองนะมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะซึ่งวันนี้ผมไม่ได้กลับบ้านนะครับผมเป็นคนทำ raid รองเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันนะในเกมนะ มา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 ห้าวิสุดท้ายนะครับผมสวัสดีพี่โก้ด้วยนะฮะไป
ใน ในในดิสบอกว่าจีจีไม่เข้าสนามหลักนะลงรองหมด
What the fuck แล้วเราทำอย่างนั้นทำไมอ่ะหนึ่งสองสามนะครับผมขึ้นจุดหนึ่งเลยนะสี่ห้าหกครับผมไปจุดสามนะ ทำเหมือนเดิมครับผมลงจากม้ารวบมอนไอ้ บอกทุกคนให้เปลี่ยนเป็นฮิวผมเปลี่ยนจากฮิวเป็น damage นะโอเครวบมอนกันครับรวบมอนกันครับ โอเคขอบคุณมากครับผมเบอร์สองโอเคครับตอนนี้นะครับทุกคนครับสาด ulti ได้เลยนะผมอนุญาตให้ใช้ ulti ตอนนี้นะ เอาเอาแค่ ulti จาก damage นะครับผม support เก็บ ulti ไว้ก่อนนะ รีบเคลียร์ครับรีบเคลียร์ครับพลังภายในอะไรใส่เลยครับใส่เลยครับเราเคลียร์มอนให้เร็วที่สุดครับจุดสามด้วยเช่นกันนะครับผมมีพลังภายในใส่เลยนะครับเคลียร์มอนให้เร็วที่สุดแล้วขึ้นไปเติมข้างบนนะครับผมเพราะตอนนี้เขาจากสนามหลักลงมาสนามรองนะครับเชี่ยกูก็แล้วเป็นเรือยาวอยู่ดีนี่หว่าเวรละถ้าคนเข้าน้ำมันจริงทำไงเนี่ยเอาโอเคทุกคนครับผมมามุมนะจุดหนึ่งทุกคนครับมามุมโดดขึ้นข้างบนได้แล้วนะครับผมจุดสามเรียบร้อยดีไหมครับ โอเคพอหนึ่งข้างบนแล้วเคลียร์มอนนะครับผมเห็นมอนตรงไหนเคลียร์ตรงนั้นครับมีฝั่งเขาไม่เหยียบเรานะแทงครับผมแทงครับแทงครับโดดเข้าไปครับผมเปิดตัวทองนะ support ครับ support ครับวาง heal ครับวาง heal ครับตอนนี้เขาไม่เวทฝั่งเรานะตอนนี้มีพลังภายในเพิ่มพิภพอะไรใช้ครับผม ตอนนี้ จุดหนึ่งทุกคนครับ ulti ครับ ulti ครับเราเคลียร์คนเขาครับทุกคน ulti ครับนี่เป็นคำสั่งครับ ulti ครับใครที่ยังมีชีวิตอยู่ ulti ครับคนตายมาเติมครับคนตายมาเติมได้เรื่อยๆครับผมมาเติมจากฝั่งบันไดนะจุดสามเป็นไงบ้างจุดสามเป็นไงบ้างเคลียร์บอลเสร็จไหมเคลียร์บอลเสร็จแล้วยัง โอ้ผมตายนะผมตายนะเข้ามาสนามรองหมดเลยนะ โอเคโอเคเดี๋ยวผมจะกลับขึ้นไปนะครับผมถ้าเคลียร์มอนสำเร็จหมดแล้วพยายามถอยก่อนนะครับทุกคนครับเคลียร์บอลเสร็จแล้วถอยมาหน้าบันไดฝั่งบ้านเรานะครับถอยมาหน้าบันไดฝั่งบ้านเรานะครับผม วันนี้เขาเอาคนมาลงมาเล่นกับเราหมดเลยนะเขาเอาสนุกนะส่วนผมก็สนุกอยู่ในห้องน้ำเนี่ยเดี๋ยวคนเปิดเข้ามาก็นั่นแหละขอโทษด้วยนะพี่พี่อึแบบไม่สงบหน่อยนะเอาโอเคครับทุกคนครับอยู่บนบันไดแล้วนะครับผมไม่ขึ้นไปข้างบนนะทุกคนเราจะเล่นอยู่ข้างล่างนะครับผมเราจะเล่นข้างล่างให้ได้นะเชี่ยพี่ปอมแม่งลงมาด้วยนะ เจ้าสมุทรนะ เทพจันทราโอเคครับเอออันนี้เราจะโดนเหยียบหายนะเรายอมเล่นไป อืมไม่ดีไม่ดีแต้มใครยังไม่พันกลับบ้านเลยกลับบ้านเลยกลับบ้านเลย ทุกหน่วยครับกลับบ้านครับผมใครตายแล้วอยู่บ้านเลยนะใครถอยได้ถอยครับกลับบ้านครับแต้มเขายังไม่ถึง หนึ่งพัน ครับเราจะไม่ยอมให้แต้มเขาถึง หนึ่งพัน นะกลับบ้านครับผมกลับบ้านครับ กลับบ้านนะครับกลับบ้านนะครับเสียงต้องเบาลงเข้าบ้านเข้าบ้านครับเข้าบ้านครับทุกคนครับอย่าออกครับอย่าออกครับ เข้าบ้านครับ โอเคผมพิมพ์ละเข้าบ้านนะครับผมแต้มยังไม่ถึง หนึ่งพัน นะแต้มเขายังไม่ถึง หนึ่งพัน นะเอาโอเค raid รองทุกคนครับผมสั่งผมนะฟังคำเดี๋ยวสั่งผมอะไรฟังคำสั่งผมครับ raid รองครับเรามาอยู่ในบ้านแล้วใช่ไหมทุกคนทุกคนดูผมนะเห็นเบอร์แปดไหมทุกคนมายืนตรงเบอร์แปดหน่อยครับทุกคนมายืนตรงเบอร์แปดหน่อยครับรบกวนหน่อยครับรบกวนหน่อยครับ อ้าวโอเคครับผมเดี๋ยวเราจะทำอย่างนี้กันนะครับเราจะโดดข้ามรั้วอันนี้แล้วพยายามไปฝั่งขวาให้ได้นะครับผมเราจะไปตรงจุดอัคคีของเรานะบนเนินนะด้วยการอ้อมนะครับตอนนี้เขาเล่นอยู่หน้าบ้านเรานะเรายังไม่ไปตอนนี้นะเรารอก่อนนะ เดี๋ยวสิบหกครึ่งเราจะไปกันนะครับผม ตอนนี้เขามาซัดกันหน้าบ้านเราเลยนะสนามรองอยากเล่น ไหนครับ กรรม อ๋อสนามหลักเราชนะอยู่แล้วนะเอาไงเอาไงทุกคน มติเลยลงมติเลยจะเล่นต่อไหมถ้าไม่เล่นต่อก็คือเราชนะอยู่แล้วครับสนามหลักเราชนะอยู่แล้ว เอาโอเคผมว่าเราไปอัคคีเราเลยดีกว่าทุกคนครับโดดครับตามผมมานะตามเบอร์แปดมานะถ้าอ้อมได้อ้อมครับผมไปอัคคีนะใส่แม่งเลยโอเคโอเคนั่นไปอัคคีบ้านเอออัคคีฝั่งบ้านเราครับผมตามผมมาเลยเห็นเบอร์แปดไหมเห็นเบอร์แปดไหมพวกคุณโดดข้ามรั้วที่ผมบอกนะครับโดดข้ามรั้วที่ผมบอกนะครับแทงนะครับผมถ้าเกิดโดนแทงฝากค้ำให้เพื่อนก่อนนะครับ นอนครับง่วงโอเคครับผมไม่ไม่ว่ากันนะวันนี้ไม่ว่ากันครับถ้าจะนอนนอนได้นะถ้าจะนอนนอนได้นะขอบคุณทุกคนที่เข้ามานะครับผม ออกไปก็โดนตบใช่ออกมาโดนตบพี่แต่ นั่นน่ะมีคนอยากเล่นเยอะเอาโอเคทุกคนทุกคนตามผมมานะเราจะแอบกันก่อนนะ ตรงนี้เนียนไหมตรงนี้เนียนไหมเห็นจุดเบอร์แปดไหมทุกคนมารวมกันหน่อยฮะมารวมกันเป็นมดเลยมารวมกันเป็นมดเลย รวมกันเป็นก้อนครับรวมกันเป็นก้อนครับ อ่าเนี่ยเหมือนธูปอ่ะเหมือนเรากำธูปรวมอ่ะโอเคมีคนเข้าห้องน้ำมานะ เออเราจะหยุดพูดก่อนชั่วคราวนะ โอเคครับทุกคนมารวมตรงนี้ก่อนนะ อืม โอเคตอนนี้ไม่มีใครอยู่ในห้องน้ำนะทำได้นะเนี่ยห้องน้ำที่ผมอยู่นะนี่เลยครับผมตามนี้นะแล้วเมื่อกี้คือผมเดินวนรอบห้องน้ำอย่างนี้ผมเดินพูดแผนใช่ไหมเดินแล้วผมเดินมานี้พอดีพี่ก็เปิดประตูตกใจกันทั้งคู่แล้วผมก็พูดแผนต่อแล้วก็มานั่งในห้องนี้เพราะเขินอ่ะแล้วสักพักหนึ่งตอนที่สั่งวออยู่ช่วงประมาณสิบหกนาทีมั้งมีพี่ห้องข้างมาเข้าห้องน้ำ ก็นั่นแหละแล้ว <laughs> ตามนั้นห้านาทีนะเราจะลงไปตรงบอสนะครับผมแล้วลงไปปุ๊บถ้าเกิดมีฝั่งเขามานะแท้งจะโดดทุกแท้งทุกคนจะโดดใส่เขาและ support ทุกคนจะหันไปโฟกัสที่แท้งนะครับผมส่วน damage ตีบอสไปนะถ้าผมบอกจ่าย ulti คือจ่าย ulti นะครับผม ออกบ้านไม่ได้ใช่ไหมตอนนี้โดนดักแล้วใช่ไหมเอ่ออยู่บ้านไปก็ได้ครับอยู่บ้านไปก็ได้ถ่วงคนเขาไว้นะช่วยเดินออกไปตายเรื่อยๆเลยก็ได้ครับไม่ว่ากันไปเหมือนการถ่วงคนเขานะ สิบวินะครับ สิบวิครับทุกคนครับลงครับลงมาบอสครับ โอเคครับผมบอสเกิดแล้วครับผมตอนนี้ครับใส่บอสเลยครับใส่บอสเลยครับมี damage ใส่บอสเลยครับเก็บ ulti ไว้ก่อนนะเก็บ ulti ไว้ก่อนนะแทงครับคุณสอดส่องนะแทงคุณต้องสอดส่องนะ support ทุกคนครับเดินรอบๆวงนอกก่อนนะครับผมเผื่อต้องฮิวนะ อย่าตายนะครับอ่าโอเคโอเคโฟกัสที่บอสเลยครับแทงด้วยครับแทงครับมาโฟกัสบอสก่อนครับอ๋อคนเข้ามาแล้วใช่ไหม เอาคนเข้ามาแล้วครับทุกคนครับทุกคนครับแทงครับแทงครับแทงครับไปเบอร์หนึ่งครับแทงครับไปตรงเบอร์หนึ่งครับ ฮิวครับฮิวครับมาช่วยกันฮิวตรงเบอร์หนึ่งนะครับ เอาโอเคตรงบอส ulti ครับ ulti ครับทุกคนที่อยู่ตรงบอส ulti ครับ โอเคบอสตัวนี้เป็นของเรานะ เอ่อหลังจากนี้ก็ฟรีฟรีสไตล์ครับฟรีสไตล์ก่อนนะ รบกวนพี่ห้องข้างมากเกินไปนะ ถ้าเกิดตายรวมกันที่บ้านก่อนได้นะครับ ถ้าเกิดตายรวมกันที่บ้านก่อนได้นะครับผม <laughs> ถ้าเกิด อะไรก็เดินตามเบอร์แปดได้นะ เดี๋ยวผมจะอ้อมไปจุดหนึ่งนะ ถ้าเป็นไปได้อ้อมมาจุดหนึ่งนะครับผมคนที่ตายแล้วกลับไปจุดหนึ่งนะ สายบนนะครับผมสายบนนะ คนถึงจุดหนึ่งแล้วนะครับผมโฟกัสที่บอสนะตอนนี้ตี้หลักเราอยู่จุดหนึ่งนะครับผม ใครมาจุดหนึ่งได้มาเลยนะ เออโอ้โหขอบคุณทุกคนที่ฟังคำสั่งนะครับผมมาได้ดีมากเลยแทงครับแทงครับมาค้ำคอขวดหน้าบ้านเราครับหน้าบ้านเราครับตอนนี้เขาโยกมาจากฝั่งบ้านเรานะ โอเคขอบคุณครับตอนนี้ก็ damage โฟกัสบอสฮะ ใครยังเหลือ ulti อยู่ตอนนี้ ulti เลยครับ ulti เลยครับทุกคนครับ ulti ครับใครมี ulti อยู่ ulti ครับ อู้ยขนาดเขาลงสนามรองมาหมดยังแพ้เราอะนะ โอเค หลังจากนี้ไงต่อ อ่ะ <laughs> โอเคพี่ห้องน้ำข้างๆไปแล้วนะ เข้าไปแล้วเข้าไปแล้วเข้าไปแล้วเอาทุกคนทุกคนทุกคนตามแผนตามแผนขึ้นข้างบนขึ้นข้างบนมาบันไดข้างบนมาบันไดข้างบนทุกคนมาบันไดข้างบนครับผม โอ้ยสูตรอนูกินโอเคช่างมันอ่ะทุกคนมาบันไดข้างบนครับผมตาม raid หลักตามปาร์ตี้หลักครับผมตามปาร์ตี้หลักครับ มาครับมาครับมาครับตอนนี้ปาร์ตี้หลักชนนะชนนะเห็นเบอร์แปดไหมทุกคนมาตรงเบอร์แปดครับผมใครเล่นอะไรได้เล่นนะตอนนี้คุณฟรีสไตล์แล้วครับผมเพราะวันนี้อย่างไรเราชนะอยู่แล้วนะตามใจพวกคุณเลยนะ เหลือเหลือตัวสุดท้ายครับผมคือบอสตรงกลางนะเราจะต้องได้บอสเราจะต้องได้บอสตรงกลางให้ได้นะครับผมแล้วเราเป็นอันสำเร็จนะอ๋อบอสเขายังเหลืออยู่นะเขายังเหลือจุดสองครับจุดสองจุดสองใครไปจุดสองได้ไปจุดสองครับ ตีลองทุกคนครับตีลองทุกคนครับไปจุดสองได้จุดสองครับโอ้โหมีคนทักเฟซมาอีกอ้าวจุดสองเสียบอสไปแล้วนะไม่ทันไม่ทันไม่ทันไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ต้องลงไม่ต้องลงแล้วนะไม่ต้องลงแล้วนะไม่ต้องลงแล้วนะ เรากรุ๊ปกับตีหลักครับเราอยู่กับตีหลักไว้นะ ไม่ต้องลงแล้วนะครับไม่ต้องลงแล้วนะครับ โอเค โอเคมีคนมาตีเราแล้วตอนนี้ก็ปกป้องพื้นที่ไว้ได้ครับเรามาเล่นโซนกันนะตามคำสั่งปาร์ตี้หลักเขาสั่งให้เราเล่นโซนนะครับผม ตอนนี้นะครับก็ฟรีสไตล์นะเห็นเบอร์บนหัวไหมเห็นเลขบนหัวไหมแท้งอยู่ตรงไหนนะครับคนอื่นก็เล่นอยู่ตามแท้งนะครับ เอ่อแท้งครับอย่ากระจายกันมากเกินไปนะเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งสุดซ่าของผมมาเล่นกับเพื่อนๆหน่อยนะอย่าแยกเยอะนะ โอเค ทำดีมากครับทำดีมากครับอ่ะตอนนี้เหมือนเขากำลังกรุ๊ปกันอยู่นะโอเคทุกคนครับทุกคนครับพอเคลียร์มอนเอ้ยเคลียร์เคลียร์เคลียร์มอนละเคลียร์คนเสร็จแล้วมารวมกันในสี่เหลี่ยมครับทุกคนครับเคลียร์คนเสร็จแล้วช่วยมารวมกันสี่เหลี่ยมหน่อยนะครับผมถ้าเกิดคุณไม่ติดคนแล้วมาในสี่เหลี่ยมหน่อยนะครับเรามากรุ๊ปกันในสี่เหลี่ยมนะครับผมบันไดบนเกิดอะไรขึ้นครับ บันไดบนมีสู้ไหมโอเคไม่มีนะโอเคทุกคนมารวมสี่เหลี่ยมหน่อยครับทุกคนมารวมสี่เหลี่ยมหน่อยครับ ขอบคุณมากครับอ้าวทุกคนครับหันไปฝั่งหน้าบ้านเขาเห็นไหมเขามาแล้วเขามาแล้วทุกคนแทงแทงแทงฝั่งหน้าบ้านเขาฝั่งหน้าบ้านเขาเล่นครับเล่นครับเล่นครับ โอ้โหแหลกมากแหลกมาก support ครับ support ครับเดินห่างๆหน่อยนะพวกเขาเป็น damage ระยะไกลเยอะนะครับผมแทงครับแทงเข้าไปเลยนะโอ้โหคนเราหายคนเราหายคนเราหายไม่เป็นไรนะเอาเท่าที่ไหวเอาเท่าที่ไหว อ่าโอ้โหใช้ skill แม่ทัพด้วยนะอะไรครับเนี่ยโอ้โห อะไรครับอะไรครับเนี่ย <laughs> โดน skill แม่ทัพสองที่ โอเคโอเคคนที่ยังรอดนะเรา stick กันไว้นะคนที่ยังรอดเรา stick กันไว้นะพยายามฮิวคนให้รอดให้ได้นะครับผมส่วน damage ครับตอนนี้ฟรีสไตล์นะเพราะว่าเราไม่มีรูปแบบทับนะอีกสี่สิบวิบอสเกิดนะครับผมอีกสี่สิบบอสเกิดนะ อืมเอาเอาไงเอาไงเรา โอ้เน็ตหลุดแล้วเนี่ย กาม เกมหลุดนะครับผม โอ้เหลือเชื่อเกมเด้งนะครับเกมเด้งนะ เดี๋ยวผมออกไปห้องหลักก่อนนะ โอเค โอ้โหเกมเด้งเลย ขอโทษทุกคนด้วยนะครับผมอ่ะบอสเกิดแล้วครับบอสเกิดแล้วครับ ตอนนี้ทุกคนสั่น ulti เลยนะครับผมเรา wave แรกนะเราจะเคลียร์คน wave แรกก่อนเลยครับผมไม่รู้ว่าตรงกลางเป็นยังไงบ้าง support ครับโยนพื้นแล้วกด ulti เลยครับ ผมไม่เห็นสถานการณ์นะแต่ผมอยากให้ทุกคน ulti นะผมเชื่อว่าตรงนั้นมีคนเยอะนะครับผม support ครับพอปืนพื้นเปิดโล่แล้วกด ulti เลยนะครับ damage ทุกคนครับ ulti ด้วยครับผม บอสตัวนี้ต้องเป็นของเรานะเราได้ไหมเราได้ไหมอ่าบอสตัวนี้เป็นของเรานะสุดยอดครับทุกคนเก่งมากครับ หลังจากนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว ใครจะเล่นเล่นนะครับใครไม่เล่นก็พอนะวันนี้ผมขอไม่พากต่อแล้วนะครับผมอยู่ในห้องน้ำของห้างนะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับผมเดี๋ยวผมมา ไม่ต้องสรุป war ก็ได้นะวันนี้ทุกคนเก่งมากเลยนะครับผมขนาดเขาเอาตัวหลักๆมาลงสนามรองทั้งหมดเรายังชนะได้นะครับผมเดี๋ยวชนะขาดด้วยนะในจำนวนเรื่องจำนวนบอสนะสามตัวก็ไม่ขาดนะแต่ นั่นน่ะเขาแข็งนะแต่เรายังทำได้ขนาดนี้นะครับผมขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับผมขออนุญาตปิดไมค์นะครับสวัสดีครับ ก็เป็นไปตามนั้นนะครับผมการสั่งวอลวันนี้ที่แสนวุ่นวายของผมนะมีคนเข้ามาในห้องน้ำสี่ห้ารอบแล้วนะแล้วก็นั่นแหละ ก็ทำธุระอยู่ห้องข้างผมนะผมเป็นพูดไงดีนิสัยไม่ดีนะมาทำอย่างนี้ที่สาธารณะนะครับแต่ว่าก็น่าจะดีกว่าหน้าห้องหนังนะก็สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับผมก็สภาพวอลก็อย่างที่เห็นนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับฝากความคิดถึงถึงพี่โก้ด้วยนะจุ๊บๆถ้าพี่โก้มาดูนะไม่ดูหรอก